สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่านเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับก็มีการขายรีสอร์ทนะครับสำหรับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนักท่องเที่ยวที่นี่มีเยอะแยะมากมายตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอปัวแล้วก็จะให้ เอฟ ซี ว่าผมจะขายรีสอร์ทพร้อมใช้งานเดือนหน้าสามารถรับลูกค้าได้เลยนะครับผมเราจะเห็นว่าตอนเช้ามีหมอกทะเลนะครับเนาะแล้วลงรีสอร์ทของเราอยู่ข้างหน้านะครับผม ใกล้ๆตลาดนะครับ พอเดินเข้ามาก็เป็นตลาดปัวนะครับ เอฟ ซี สำหรับ บุคคลที่อยู่ที่นี่สามารถซื้อของข้าวของได้ตลาดปัวก็มีทั้งอาหารบริโภคแห้งนะครับ ปลาเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างในกาแฟนะครับผลไม้นะครับที่นี่นะครับสามารถสั่งซื้อได้หรือมาที่นี่เลยครับถูกครับ จะบอกไปก่อนว่าที่นี่นะครับอำเภอปัวนะจะติดใกล้ๆโลตัสก็มีครับนักสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะที่ผมยืนตอนกลางคืนนะครับสามารถทานข้าวได้ก็มี มีตลาดหรือเขาเรียกว่ากาดนะครับตอนกลางคืนสามารถที่จะมาทานตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ซื้อรีสอร์ทนะก็สามารถที่จะมาหรือนักท่องเที่ยวนะครับสามารถที่มาจังหวัดน่านได้ก็จะมีขนมขนมแล้วก็อาหารพื้นเมืองอยู่ที่นี่นะครับผม อาหารเช้าเมืองน่านครับโจ๊กนะครับผม ครับคุณป้าครับ
สิบบาทครับแกงก็ยี่สิบ
สิบบาทน้ำพริกนะครับก็มีน้ำพริกอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
พริกหน่อไม้จ้ะ
น้ำพริกหน่อไม้เนี่ยครับผม
น้ำพริกแมกแมงดา
แมงดาเนาะก็สิบบาทอันนี้ต้มจืดอะไรต่างๆถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็ซื้อที่ปัวได้เลยใช่ไหมครับผม
อันนี้ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทเนาะ
แกงถุงละยี่สิบจ้ะ
แกงโฮะหรือเปล่า
แกงโฮะจ้ะ
แกงโฮะนะครับผม
แกงฮังเลจ้ะ
ฮังเลนะครับผม
นี่ไส้อั่วจ้ะ
ไส้อั่วเนาะ
จ้ะ นี่ยำหมูจ้ะ
อ่า
น้ำพริกกะปิจ้ะ
เปิดทุกวันไหมครับคุณป้าครับ
เปิดทุกวัน
มาทุกวันนะโอเคขอบคุณมากครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปัวนะครับในในตลาดนะครับก็ของอำเภอปัวสำหรับลูกค้าหรือ เอฟ ซี คุณชายซิสแตนที่ต้องการมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็สามารถดูคลิปตัวนี้ได้แล้วก็อาหารการกินมามาดูกันครับผม
ขนมปัง
สลัดนะครับผม
ขนมแตนก็มีค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ ขนมแตงนะครับผม
พื้นเมืองค่ะ
พื้นเมืองเนาะ
สิบบาทค่ะแค่นี้
เท่าไหร่นะ
สิบบาทจ้า
สิบบาททำไมถูกจังเลย
ก็ทางนี้ก็เพื่อนักท่องเที่ยวค่ะอันนี้ก็ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อันนี้เท่าไหร่ละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาทครับ
เป็นพวงเลยค่ะ
ของฝากได้ใช่ไหมครับผม
ขนมซี่
ขนมซี่โบราณค่ะ
ค่ะขายขายขายโอ้โหเต็มที่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นน้ำพริกคั่วกุ้งค่ะ
คั่วกุ้ง ร้านนี้เปิดมานานยังครับผมไหมครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วครับ
สิบห้า
สิบกว่าปี
สิบแล้วขายทุกวันด้วย
ขายทุกวันค่ะ
โอเคโอเค
รางวัลก็มีนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ เรามาร้านอาหารหรือร้านขนมอีกครั้งครับอันนี้คืออะไรครับคุณพี่ครับผม
ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ
ข้าวเหนียวสังขยาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเองครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้น่าสนใจคืออะไรครับ
ขนมไข่มดค่ะ
ขนมไข่มดราคาครับ
สิบบาทค่ะ
ขายมานานเนี่ยครับคุณพี่ครับ
ขายนานแล้วค่ะ
ขายนานนะดูนี่ที่น่าสนใจมากก็คืออันนี้ก็คือตัวนี้ อันนี้คือ
กล้วยหักมุก
อ๋อ โอเค ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทราคาถูกมาก อันนี้คือเราทำเองห่อข้าวต้มมัดใช่ไหม
จ้า
ทำเองแล้วมาขายทุกวันใช่ไหมครับผม
ค่ะขายทุกวัน
โอเค ขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ อันนี้คือตลาดสดนะครับสำหรับเขาขายพวกผักผลไม้แล้วก็มีขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตครับผักนี่ก็คือสามารถมาแกงได้นะครับกำละเท่าไหร่คุณพี่ครับสิบบาทเองครับถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยคุณเรียบร้อยเลยนะครับผมมามาจังหวัดน่านครับผม ผลไม้ก็มีนะครับผม มา เอฟ ซี ตอนนี้เราก็พามาอยู่ที่นะครับตลาดปัวคิดว่าหลายๆคนที่ติดตามคุณชัยซิสแตนนะครับก็มาอยู่ถึงจุดนี้ได้แล้วก็คิดว่าอาหารที่นี่นะครับอร่อยนะครับแล้วสำคัญที่สุดคือ เอฟ ซี สามารถที่จะมาซื้อเองได้เลยนะครับผมไปกันต่อครับ สำหรับนักท่องเที่ยวครับหรือผู้ที่ต้องการซื้อรีสอร์ทหลังนี้ก็มีใกล้ธนาคารนะครับผม ถนนใหญ่การค้าขายนะครับ ดูนี่ เอฟ ซี ขนาดเราจะไปที่รีสอร์ทนะครับห่างประมาณสักสามกิโลสี่กิโลนะครับผม ไปเราไปที่รีสอร์ทครับ โอเค เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางรีสอร์ทที่ผมจะขายเริ่มที่จะขายแล้วครับผมผมจะพยายามนะครับต่อรองราคาให้ เอฟ ซี ให้ได้มากที่สุดสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและต้องการที่จะเปิดที่นี่นะครับผมหมอกเห็นแล้วนะครับผมเส้นทางตลาดโลตัสก็มีนะครับปั๊มน้ำมันมีนะครับแถวนี้เนี่ยบอกว่าอนาคตจะเจริญมากเพราะว่าเขาจะมีศูนย์อัยการมาตั้งอยู่ที่นี่ครับแล้วก็เป็นทางเข้าประเทศลาวนะครับผมเพราะฉะนั้นอนาคตมาไกลนะครับผม
ดูมันเขียวๆงี้ดีกว่ามัน
โอเค เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่ในรีสอร์ทนะครับสำหรับคนไทยที่ต้องการที่จะ ซื้อต่อบอกไปก่อนว่า ซื้อต่อปุ๊บได้อะไรบ้างหนึ่ง ที่เนื้อที่กี่แปลงครับกี่ไร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณห้าไร่นะครับเกือบเกือบห้าไร่ครับผม
ห้าไร่นะครับ เกือบห้าไร่มีกี่ห้องครับ
มีอยู่สิบห้องครับ
สิบห้องนะครับผม ทางนี้บอกไว้ก่อนเมื่อกี้ผมบอกคร่าวๆว่าจะใกล้อัยการที่เปิดใหม่
ใช่ใช่สำนักงานอัยการจะมาตั้งสำนักงานอยู่ตรงข้าม
โอเค
นะครับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเลย
ครับผม
ครับผมและเลยไปอีกนิดนึงศาลจังหวัดกำลังก่อสร้าง
นะแล้วเป็นทางผ่านไปลาวด้วย
อ่า ถูกต้องครับผมทางผ่านไปแล้ว
สำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจ สบายเลย
ใช่ครับ
จุดประสงค์ที่เขาต้องการปล่อยบอกตรงๆ เอฟ ซี นะครับต้องการปล่อยคือว่าเขาทำธุรกิจไม่เป็น เพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่อยากมาทำธุรกิจที่นี่นะครับได้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูราคาว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นตรงกลางของรีสอร์ทนะครับเราจะปรับเป็นลานกางเต็นท์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่เพิ่มเติมนะครับ
โอ้ได้ประมาณสักสามสิบเต็นท์สี่สิบเต็นท์ได้นะเนี่ย
ได้ได้ครับได้
ธรรมชาติดูคุณดูธรรมชาติตอนเช้าเช้าโอ้สุดยอดเลยครับผมหมอกเยอะนะตอนเช้า
ครับหมอกตกพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับเห็นภูเขาไกลๆ
โอ้สวย ดอยภูคาอยู่ข้างหน้าครับผม ป้อมยามนะครับผมสำหรับบุคคลไหนที่ต้องการมาอ่าผ่านตัวนี้ก่อนป้อมยามนะครับ ดูนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เนี่ย ไปเลยหนึ่งนะครับ อาคารห้า อาคารสี่ครับอาคารสามนะครับที่โล่งกว้างนะครับผม กว้างมากครับ เอฟ ซี
นี่ก็หกห้อง
สวัสดีครับผมยามเช้าของจังหวัดน่านนะครับผมเนาะนี่คือเจ้าของ
สวัสดีค่ะ ปัววัลเล่
โครงการ นะครับผมเอาตรงๆเลยผมเป็นคนที่ตรงๆมากเลยว่า คุณต้องการเปิดขาย
ค่ะ
ฮะเพราะว่าจริงๆธุรกิจไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดฉันอยากจะเปิดก็คือเปิด
ฉันอยากจะ <laughs> ทำก็ทำ
ทำแต่ผมดูแล้วมีแววว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะได้เพราะอะไรเนื้อที่กับห้าไร่ที่นี่กี่ห้องครับ
มีทั้งหมดสิบห้องค่ะ
สิบห้องนะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราขายให้เขาอ่ะเขาสามารถเริ่มต้นเดือนหน้าได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เข้ามาทำกิจการได้เลยค่ะ ต่อเลย ต่อได้เลยค่ะ
ฮะข้างหลังจะไม่ติดใครเป็นป่าไม้อะไรต่างๆใช่ไหมเป็นป่าครับผม
เอ่อ ด้านหลังนี่คือเป็นห้วยสาธารณประโยชน์ค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วก็ อันนี้ห้องหนึ่งห้องสองเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่าห้องเป็นไงบ้างสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจนะครับผมก็คือเราเนี่ยนะครับตอนเช้าๆทะเลหมอกผมเห็นเมื่อกี้แล้วสวยมากเลย
ค่ะ
น่าสนใจอ่ะพาไปดูห้องหน่อยครับ อ้าว เอฟ ซี มาดูห้องครับมาดูข้างหลังก่อนเป็นไงบ้างก่อนที่เข้าดูห้องนะดูนี่ ป่าทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี นะครับผม
เดี๋ยวก่อน
อันนี้อะไรเนี่ยลำห้วยใช่ไหมครับผม
ลำห้วยครับ
ลำห้วยเนาะ นี่คือห้องนะครับผม มีแอร์นะครับผม ที่นอน ทีวีนะครับ น่าโอเคมี ไวไฟ ด้วยนะครับผมมานะครับ อันนี้คือห้องนะ ห้องน้ำนะครับผม คุณสามารถเดินมาทำธุรกิจส่วนตัวได้ปรับปรุงนิดหน่อยทำได้นะครับผม อ๋อลำห้วยอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมนี่คือป่าทึบเลย อันนี้แท้งน้ำฝนนะครับผม นี่เป็นไงบ้างตอนเช้าๆ เอฟ ซี อันนี้ก็มีอีกนะครับผม นี่ เอฟ ซี สบายเลย อันดับแรก ราคานะครับที่คุณเปิดอยู่ตอนนี้ที่สามารถที่คือคนคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาอยากจะซื้อมาทำธุรกิจเนี่ยคุณสามารถซื้อปุ๊บทำธุรกิจเอกสารเราจัดการให้หมด
ค่ะ
ถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่
อ๋อเปิดที่แปดล้านค่ะ
ผมให้คุณแปดล้านไม่ได้ เพราะแปดล้านคุณต้องเข้าใจว่าลูกค้าผมอยู่ต่างประเทศอ่ะผมจะขายแบบว่าราคาต่ำๆผมให้คุณไม่ได้
ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่ง
ก็สามารถลดได้ให้ค่ะ
ลดได้
ค่ะ
เท่าไหร่เจ็ดล้านห้าได้ไหม
ถ้ามาตอนนี้ซื้อตอนนี้ขายเลยค่ะเจ็ดล้านห้าพร้อมโอนให้เรียบร้อยค่ะ
เจ็ดล้านห้า
เข้ามาทำกิจการได้เลย
ไม่ผมไม่เอาผมต่อรองให้ลูกค้า
ค่ะ
ผมผมไม่เอาผมต่อรองลูกค้าผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกครั้งหนึ่งลดได้เท่าไหร่
เจ็ดล้านค่ะ แพงไปหรือเปล่าคะ ในใจคุณชัย
คุณต้องเข้าใจว่าผมผมว่าผมเป็นนักธุรกิจแล้วผมอยากจะลงทุนเจ็ดล้านเนี่ยมันเขาเอาเงินที่เขาขายบ้านแล้วมาลงทุนที่เนี่ยมันก็เยอะ
ก็ราคา ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ็ดล้านเนี่ยมันมันจะเยอะสำหรับลูกค้าผมที่อยู่ต่างประเทศผมอยากได้อีกสักนิดนึงเอาตรงๆเอาง่ายๆเลย
เอา เอาราคาที่ว่าโอเค ขายวันนี้ ตอนนี้นะหกล้านห้าไปเลยค่ะ
หกล้านห้า
ค่ะพิเศษราคาสุดๆเลย พร้อมโอนให้เรียบร้อย
หกล้านห้าหกล้านห้าเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยคุณนาถ
เกือบห้าไร่ครับทั้งหมด
ห้าไร่
นะ
ห้องกี่ห้อง
สิบห้อง
สิบห้อง
และมีพื้นที่ส่วนกลางอีกเยอะ มีลานกลางเต็นท์
มีวางกันอันนี้ปรับปรุงให้ไหม
ปรับปรุงให้
แมคโครมาขุดให้ไหม
จัดให้ครับผม ปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ราบเลย
อ่ะและเปลี่ยนเอกสารต่างๆทำให้ไหม
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินนะนะ
อ่าไม่ต้องเดินเรื่องให้หมดเลย
ในราคานี้เลย
ทุกอย่างหมดเลย
ใช่ครับ มีลำห้วยอยู่ด้านข้างและด้านหลัง อันนี้เป็นเหมือนของแถมจากธรรมชาติ
จัดไปค่ะลูกค้า
ผมอยาก ผมอยากต่ออีกนิดนึงอยากต่ออีกนิดนึง <laughs> ผมอยากต่ออีกนิดนึงไม่ผมอยากปล่อยผมแต่ผมต้องเข้าคุณต้องเข้าใจผมทำงานให้
<laughs> โอ้
เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแล้ว เอฟ ซี ผมอยากจะยังไงอ่ะเอออันนี้ราคาต่อไม่ได้ละ เอฟ ซี ผมต่อมาเยอะแล้วนะผมต่อให้ เอฟ ซี เยอะนะหกล้านสามได้ไหม
ถ้าณวันนี้ตอนนี้เอาเลยค่ะ อยากขายมากค่ะ
เอ้ยต่อรองไม่ได้นะพอ
ร้อน
ขายมากพอแล้วละค่ะ
นะจากแปดล้านนะพอนะ
ราคานี้สุดๆแล้วค่ะต่ำสุดๆแล้ว
นะครับคือเอกอันนี้ครบหมดนะนะหกล้านสาม
ลงมาล้านเจ็ดละ
เนื้อที่คุณปรับให้ผมหมดให้ลูกค้า
ตัดหญ้าใหม่
อ่ะ
ตัดแต่งต้นไม้ให้ใหม่ปรับพื้นที่ใหม่
อ่ะ โอเค
ทำความสะอาดทั้งหมดให้
โอเค
ครับ
และเอกสารก็ทำให้ด้วย
เอกสารเดินให้ค่าโอนจ่ายให้
ทำ ค่ะ
จ่ายให้หมดเลยนะไม่ใช่มาให้ลูกค้าผมจ่ายเองนะ
จ่ายให้ ใช่ใช่เพราะค่าโอนก็เกือบสามแสนละ
ไม่ใช่ว่าคุณมาปุ๊บแล้วคุณบอกจะเอาค่าโอนไม่ได้นะ
ไม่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 
อันนี้บอกเป็นนี่เนี่ยหลักฐานข้างในนะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะราคานี้เราโอนให้หมดเลยค่ะ
ได้ ได้
โอนให้หมดเลยนะไม่ใช่เป็น
ค่ะ
ครับ
หลักฐานว่าเดี๋ยวไม่ได้นะเพราะผมให้ลูกค้าลูกค้าเขามาทำธุรกิจที่นี่เขาก็อยากใช่เฮ้ยเขาต้องมีเงินสักหน่อยนึงเพื่อปรับปรุงก็มีอีกนะอันไหนที่ไม่ชอบเขาก็ต้องทำอีก
ครับ อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับปรุงให้ใช้งานสามารถประกอบกิจการได้เลยนะครับตอนนี้คือเอ่อเนื่องจากมันผ่านหน้าฝนมานะครับต้นไม้มันอาจจะขึ้นเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวตัดแต่งกิ่งให้
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ทุกอย่างจัดการให้ หกล้านสาม
ค่ะ
จบราคานี้
ค่ะ ค่ะ
หกลัดสามโอเค
จบราคานี้ เอฟ ซีนะครับผมหกล้านสามแล้วผมจะลงที่อยู่ให้ด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนไหนที่ต้องการที่จะซื้อนะครับผมไม่ต้องมาต่อรองนะ เอฟ ซี ไม่ไหวผมลดให้ผมพยายามต่อรองเขาตลอดเวลานะครับผมบอกว่าถ้าจะต่อรองผมจะต่อรองในกล้องผมเลยว่าให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าการต่อรองเป็นไงบ้างนะครับผมประมาณนี้โอเคไหมครับผมเคลียร์
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
เคลียร์เคลียร์
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ